เคนะครับ
อ่า
ต่อไปนะครับ
เรามาดูความหมายโดยในกันนะคะ
และทีนี้ก็จะลง YouTube คลิปที่เราถ่ายไว้แล้วก็เอามาตัดต่อ
ใช่ โอเค
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดต่อคลิปกันครับวิทย์เราตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับให้คุณปิ่นเป็นคนตัดนะครับ
ได้ ได้ค่ะเดี๋ยวคุณปิ่มสอนเรื่องตัดต่อคลิปนะคะทุกคน
เย
อ่ะมาดูค่ะอ่ะเรื่องภาษาพูดกับภาษาเขียนค่ะภาษาพูด
้ ต่อไปนะครับเราจะเรียนเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนกันนะครับทุกคน
โอเค ภาษา
ขอนภาษาไทยป .4 นะครับ
โอเคค่ะ
ให้นักเรียนเปลี่ยนภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียน
โอเคโรงหนังเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร
ลนพัด
โรงหนังเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโรงภาพยนตร์
ลน
โรงแบบนี้เลยโรงภาพ
ภา
ภาพตัวไหนภาพพอ
พยนตร์คือแบบไหน
โรงภาพยนตร์นะโรงหนังอะลูกถูกต้องภาพยนตร์
ภาพยนตร์ที่มีผี
ใช่
นะครับใครไปลนภาพยนตร์ใครไปลนภาพยนตร์นะครับกดติดตามนะครับทุกคน
เก่งมากโอเคถูกต้อง โรง อ่ะมันเป็นภาษาพูดกับภาษาเขียนอ่ะงานบวชล่ะ งานบวชเรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานอะไรคะงานอุปสมบท
ใครเคยไปงานอุปสมบทกด1ใครไม่เคยไปกด2
โอเคงานอุปสมบท
งาน
งานออ่างสอุอะปอปา
อุ ปปา
อ่ะบท
บท
บอ
บ
บอนะโทษอ่ะทอ
ถอ
เนี่ยตัวนี้
ตัดต่อ YouTube
ได้โอเคผสมบทต่อไป
ที่เราสอนคลิปนะ
โอเคต่อไปกินค่ะภาษาเขียนเรียกว่า
ภาษาเขียวกินข้าวเอ๊ะ
อีกรับอะไร
อาหาร
รับกินคำว่ากินรับอะไร
รับประทาน
ถูกโอเค
ใครคือ นะทุกคนเรารู้ว่ารับประทานอยู่แล้วตอนเที่ยงตอนเย็นตอนเช้านะครับ
ใช่ รับประทาน
โอเคนะครับรถเมล์
รับเขียนรับข้างหน้าด้วยรออะบอรับ
โอเค
โอเคต่อไปรถเมล์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ร
รถอะไร ปอรถประ
ถประจำทาง
ถูกโอเค
ใครเคยไปรถประจำทางกด3ใครไม่เคยไปกด4
โอเค ได้รถประจำทาง
รถ ประจำทาง โอเคนะครับข้อที่ห้าเมืองนอกนะครับคือในเมืองเอง
โอเค ต่อไป อ่า ในเมืองนอกเป็นอะไร
ในเมืองนอกคือ
เป็นนอก
เมืองใน
คือ เมืองต่างประเทศ
ใครเคยไปต่างประเทศกด5ใครไม่เคยไปกด8
โอเค โอเคต่างประเทศค่ะ
ต่างใช่ไหม
ตออางอตามไม่เอกต่างตอเต่าไงลูก
ต่างประเทศ
ปร
โอเคนะครับเดี๋ยวแค่นี้ครับผมจะลง YouTube สัก2คลิปนะครับแล้วก็มาตัดแค่คลิปเดียวครับทุกคน
ใช่ โอเคสระเอ
เท
สระเอสระเอ
เขียนไง
ทอทหาร
โอเคบ๊ายบาย
โอเคถูกต้องบ๊ายบาย